ปวดแขนตึงแขนด้านล่างมีวิธีนวดยังไงคะ คือเราทำครั้งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นการนวดทั้งสองด้านเลยค่ะ กรณีที่เจ็บแขนทั้งสองด้านนะคะ ตึงเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะ เช็คดูว่าจับเข้าไปที่แขนนะคะ ถ้าเราเห็นว่ามันแน่นเปี้ยเลยค่ะ ตึงเกร็งแน่นเลย บางคนก็คือมือบวมเลยนะคะ มือชาเลยนะคะ นอนอยู่กลางคืนตื่นมามือชาเลย หรือว่านอนอยู่มือชามือบวมเลยกำไม่ได้ กรณีแบบนี้ตึงค่ะ จริงๆ ตึงมาตั้งแต่จนถึงคอบ่าไหล่เลยนะคะ ไปได้ก็คือโยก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 คลายสักนิดนึงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะ ใช้วิธีนี้นะคะ ตั้งแขนขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็สะบัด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 ไปเลยค่ะ แล้วก็สะบัดมือสะบัดมือ คือวอร์มสักนิดนึงก่อนนะคะ เวลาเรามาตรงนี้จะได้ง่ายขึ้นนะคะ จุดที่ตึงๆเลยนะคะ อย่างเช่นจุดด้านนี้นะที่ตึง ก็คือเอาจุดที่ตึงวางลงไปเก้าอี้นะคะ แต่ว่าหาเก้าอี้ที่อย่าแข็งมากนะคะ หรือว่าถ้ามันมีขอบและแข็งก็เอาผ้ามาหุ้มก็ได้นะคะ เสร็จวางไปเสร็จแล้วแขนด้านนี้นวดฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้เนื้อที่เป็นตรงนี้นะคะ ไม่ใช้ตรงกระดูกนะคะ ใช้เริ่มตั้งแต่จุดนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วเสยแล้วหมุน กดเข้าไป
กด เสยเหมือนเสยขึ้นไปนะคะ เหมือนเสยขึ้นไป เสยเนื้อขึ้นไปดันเงี้ยค่ะ ดันกล้ามเนื้อ ดันกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะให้ กล้ามเนื้อด้านข้างตรงนี้ยืดไปด้วยนะคะ เลยถึงดันแล้วเสยขึ้น ดันแล้วเสยขึ้นแล้วก็คึงดัน
เสย หมุน กดเข้าไป เสย แล้วก็หมุนนะคะ กดเข้าไป เสย หมุน เก้าอี้ด้านนี้ก็จะกดเข้าไปอยู่ตรงกล้ามเนื้อบริเวณที่ตึงๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมือตรงนี้ก็กดเข้าไปแล้วก็หมุน เราทำครั้งหนึ่งจะเป็นการนวดยืดทั้งสองด้านเลยนะคะ กดเข้าไปแล้วก็หมุน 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 ไล่ทำไปได้เลยนะคะ จนทั่วทั้งแขนล่างด้านล่างตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ตึงมากก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดก่อนนะคะ อย่ากดแรงมากนะคะ ค่อยๆไล่กล้ามเนื้อชั้นบนไปก่อนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงจุดที่เกร็งอยู่ข้างล่างมันจะค่อยๆคลายเองค่ะ ส่วนแขนด้านนี้ก็วางไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่เรานวดโยกไปนวดโยกไป มันก็จะเป็นการนวดฝั่งด้านนี้ไปด้วย เพราะว่าเก้าอี้ฝั่งนี้จะนวดที่แขนเรานะคะ นกตึงประจำเลยค่ะ นกก็จะใช้เก้าอี้เนี่ยค่ะ ในการนวดช่วยเหลือเรา เพราะว่าถ้าเราจะมาใช้มือจกอย่างเดียวแล้วก็บิดก็บิดอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะแบบเจ็บนิ้วนะคะ เพราะว่าเวลามันตึงเยอะๆบางทีคนก็ไม่มีแรงนิ้ว เพราะว่าถ้าคุณอ่ะไม่เคยนวดไม่เคยทำอะไรตัวเองเลยบางทีนิ้วไม่มีแรง พอนิ้วไม่มีแรงอ่ะเราก็ใช้วิธีนี้ได้ค่ะ กดดันกดดันแล้วก็หมุนหมุนหมุนกดดันแล้วก็หมุนหมุนกดดันแล้วก็หมุนหมุนมันจะรู้สึกว่าจี๊ดจี๊ดมันเข้าไปมากเลยนะคะจุดบริเวณตรงเนี้ยก็ทำไปจนพอรู้สึกคลายรู้สึกคลายก็ยืดมือบ้างสะบัดมือบ้างค่ะ มันก็จะค่อยๆคลายตัวลงมาเองนะคะ